ครับ สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวตัว Powerbank หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้ผมใช้อยู่นะครับ ชอบมากเลย เพราะว่ามันมีจอด้วย บอกระดับแบตแบตเตอรี่เป็นระดับเปอร์เซ็นต์นะครับศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตัวนี้ ตรงนี้เป็น Input นะครับผม แล้วส่วน Output ก็อยู่ด้านนี้ มี out หนึ่งกับ out สองเหมือนเดิมครับ สไตล์เดิมนะครับ เอาช่องแรกหนึ่งแอมป์เอาช่องสอง สองแอมป์นะครับผม ช่องแรกก็เอาไว้ชาร์จตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ช่องที่สองก็ใช้ได้เหมือนกัน ส่วนถ้าเป็น iPad หรือว่าเป็น Table Samsung Tab Galaxy ทั้งหลาย Galaxy Tab พวกนี้ที่ใช้กระแสไฟเยอะให้แนะนำให้ใช้เอาที่สองนะครับสองแอมป์ตัวนี้นะครับ นี่ด้านหลัง ไฟฉาย ไฟฉายกดสองครั้งครับ ไฟฉายกดสองครั้งปิดนะครับกดสองครั้งเปิด แล้วก็กดสองครั้งปิดนี่ครับผม อ่ะผมจะลองใช้ให้ดูนะครับในผมใช้กับโทรศัพท์ iPhone นะครับผม เดี๋ยวจะเทสให้ดู นะครับมีเอาแล้วคือชาร์จแล้วนะครับ อันนี้ไฟที่จอมันจะบอกเลยว่าเอาอยู่ จ่ายไฟอยู่นะครับ ช่องแรกโทรศัพท์ผมก็ชาร์จแล้วครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราชาร์จแบตมันครับ ก็เสียบเข้าไปเลย ในในกล่องจะมีสายชาร์จให้เส้นหนึ่งนะครับ เป็นสายสาย ยู เอส บี นะครับ ผมไม่มีหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงก็ใช้ของสมาร์ทโฟน หรือว่าพวก iPad โทรศัพท์ของลูกค้าก็ได้ครับ ที่เป็นหัว Micro ยู เอส บี นะครับ ใช้ได้เลยครับผม อันนี้ชาร์จแล้วจอก็จะบอกว่าเป็น in นะครับกำลังอัดไฟเข้าครับผมนะครับใช้งานง่ายครับ แล้วก็ค่อนข้างดีนะครับ ราคาไม่แพงด้วยตัวนี้ครับ ถ้าสนใจสินค้าก็สามารถสอบถามหรือว่าสั่งซื้อเข้ามาที่ lovephonshop นะครับ หรือว่าดูตามลิงก์ข้างล่างก็ได้นะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับ ที่ทำการติดตามการรีวิวสินค้าและการใช้งานครั้งนี้ของ lovephonshop นะครับผม สวัสดีครับ